ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาให้อาหารนะครับ ตอนนี้ให้ให้ให้อาหาร อาหารอยู่นี่นะครับคุณปรุงเองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่จะได้สัง สังเกตเบิ่งนี่คือวัตถุดิบที่เป็นผสมกันมานะครับ ผ่านการ เข้าเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสิถามคร่าวๆนะครับ ว่าทั้งทั้งพ่อใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นใส่หยังแหน่นะครับ ในอาหารตรงนี้ครับ ครับพ่อใหญ่ครับบัดนี้อ่าเฮาเลี้ยงมาสองปีนะครับ
ครับ
เป็นจังไดเฮาจังประสบความสำเร็จแบบนี้
เอ่อผมผมถือว่ามันบ่ทันได้ประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันยังบ่บ่ครบไซเคิลมันนะครับเราต้องได้ขุนก่อนแต่ว่าถามว่าการจัดการบริหาร
อ๋อ ครับ
อย่างมันได้ส่ำนี้ผมก็ถือว่า มันน่าสิเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮา
ครับผม
พอเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
อันดับแรกก็เรื่องอาหาร อาหารนี่ผมสิลองผิดลองถูก
อืม ครับ
มา ปีกว่าๆก่อนหน้านั้นก็สิคือพี่น้องเฮาล่ะครับขับรถนี่
อืม ครับ
สิเลี้ยว นำทางหม้องไหนหญ้าเขียวหญ้าสดหญ้าอ่อน
ครับ
ลูกน้องหนีไปสามขั้วแล้วครับ เขาบ่ไหวเขาเมื่อยครับ
<laughs> อืม
แม้กระทั่งเครื่องอันเวียงจังซี่นะผมโยนถิ่มเลย
ครับ
ผมไปซื้อเครื่องช็อปหญ้าเกี่ยวหลังปิกอัพนี่สตาร์ทชึ่งมันสามารถดูดช็อปหญ้าขึ้นตัวมันเอง
ครับ
เป็นล่ำรถเลยตัดประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ละตันสองตัน มาให้งัวกิน แต่มันก็บ่ตอบโจทย์
ครับ
งัวก็บ่อ้วน ฮอดเวลาในสองโมงสามโมงต้องฟ้าวทีมงาน ฟ้าวไปช็อปหญ้าให้ให้งัวปลูกหญ้า
ครับ
เป็นต้องมีแปลงหญ้าตอนสมัยที่ผมอยู่ระยองหญ้าฟรีเลยเด้ครับ แต่ผมต้องหา
ครับ
แปลงใหญ่ๆไปช็อปหญ้าแต่พอสุดท้ายท้ายสุดมันบ่ตอบโจทย์กับมัน มันบ่จบนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดพอดีได้อะพี่น้องกัลยาณมิตรเฮาอาจารย์เฮาทางระยองเพิ่นว่า
ครับ
แต่ทางระยองมันก็สิแต่ละอ่าผมต้องแจ้งว่า แต่ละพื้นถิ่นเนี่ย
ครับ
วัตถุดิบมันมีบ่คือกัน อยู่บนระยองเนี่ยผมเอาเปลือกทุเรียน
อืม ครับ
เปลือกบักนัด
ครับ
เปลือกข้าวโพด
ครับ
แล้วก็สั่งเปลือกมันล่างจากบ้านเฮานี่ขึ้นไป
ครับ
พอไปทับเอาไปเต็งคือสูตรที่ใส่อยู่ทุกมื้อนี่ เฮ้ยมันตอบโจทย์มันบ่เมื่อย
ครับ
อาหารเขามีกองไว้ยี่สิบตันสามสิบตันไปใช้ก็ได้เฮ็ดงานประจำได้สบายมากเลย
อืม
ผมก็เลยว่ามีความคิดว่าเอ๊ะพอดีโชคดีว่าแฟนอยู่อุบลนะครับเนาะ
ครับ
ผมก็เลยย้ายงัวมาหาอาหาร
ครับ
ง่ายกว่าหาอาหารให้งัวนะครับมันยั่งยืนกว่ากัน
ครับ อืม
ผมก็เลยย้ายงัวจากระยองมาอุบลเลยมาแหล่งอาหารเลย
ครับ
โชคดีที่ว่าอุบล ต้นข้าวโพดแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีหลาย
ครับ
มันสำปะหลังพี่น้องเขาก็เฮ็ดบ่อึด
ครับ
อ่า ข้าวโพดแต่มันสำปะหลังเนาะแล้วก็ ปาล์ม
ครับ
เอามาเฮ็ดอาหารคนมันก็มี มันมีสุอย่างครับ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอแห้งใกล้อาหารวัตถุดิบเฮาแห้งได้ของถือลงไปอีกบัดนี้
ครับผม
ผมก็เลยมามีไอเดียว่าที่แรกเอาแต่ข้าวโพดมาเลี้ยง มันเปลืองอยู่นะผมว่า
ครับ
ผมก็เลยไป ประยุกต์จากที่เฮาใส่เปลือกมันล่างถมเปลือกทุเรียนแหน่เปลือกข้าวโพดแหน่ไอ้เปลือกสับปะรดแหน่
ครับ
ลองเอามาถมข้าวโพด เออกลายเป็นมันตอบโจทย์ อาหารก็คือที่เห็นนี่แหละครับ
อืม ครับผม
เป็นข้าวโพดนี่แหละครับ ข้าวโพดแป้งนี่ครับมีเม็ดจังซี่ครับเนี่ย
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า มีมีเม็ดมีครับ
นี่ครับเม็ดนะตัวนี้มันสิโปรตีนมันดีงัวกินแล้วก็อ้วนท้วนผิวพรรณ
ครับผม มีการซับมาให้งัวมีการ
ครับแล้วก็มาผสมกับเปลือกมันล่าง
ครับผม
แล้วก็ทิ่มให้เขาสิแหละครับ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆเลยครับ
เบิ่งการจัดการเพิ่นง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ง่ายมากครับ
นะครับ เดี๋ยวต่อมาต้องให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งจุดนะครับ ที่เพิ่นอ่าเตรียมอาหารให้งัวกันครับ
ครับ ข้างล่าง ทับเลย หลักการมันก็เหมือนที่เรากำลังบรรจุกระสอบนั่นแหละครับ
ทีนี้ไอ้วัตถุดิบถ้าเราหาอยู่สุรินทร์เราหาซื้อ ง่ายไหม
สุรินทร์ถ้ามันมันมีฟาร์มอยู่ขวาศรีนรินทร์นะเขาจะเอาของผมไปแต่ยังไม่ได้คุยยังไม่เรื่องไม่ราวนั่นอันนั้น
พ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือจุดที่เพิ่นหมักนะครับมื้อนี้มาบุกฮอดอ่าจุดที่พ่อใหญ่เพิ่นหมักอาหารครับ ตัวนี้เป็น เป็นจุดเฮาหมักหยังครับเนี่ย
มักข้าวโพดกับเปลือกมะล่างครับ
ตัวนี้ใส่ใส่น้ำกันเลยบ่ครับ
อ่าอธิบายสิครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูตรของเพิ่นนะครับ ปกติเพิ่นบ่เปิดเผยครับ นี่เพิ่นเปิดเผยให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย
นี่ครับ เอาข้าวโพดมานี่ครับนี่ มาถึงเอารถดำลงเลยปึ้มเลยครับ
อ๋อ
มันคือข้าวโพดนี่ครับ
ครับนี่ครับ
แห้งมักโดนแห้งเหลืองครับนี่
นี่นะครับ
เนี่ยเนี่ย
มักโดนเม็ดเหลือง
เป็นข้าวโพดแป้งที่ผมใส่อยู่นะครับเนาะพอดีโชคดีมันอยู่ไกล
ครับ
เอาข้าวโพดลงปุ๊บเอามันครับนี่ เปลือกมันล่างเข้าเนี่ย
เปลือกมันล่างครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เต็งเลยครับ
เป็นสองชั้น
แมน
เป็นแซนด์วิช
ครับ
นะครับ เป็นสองชั้น
เป็นเต็งเลย
อืม
ปล่อยไว้ จักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่
ครับผม
พอเขาเป็นแล้วครับเขาก็เคล้าให้เข้ากัน
อ๋อ
โย่งให้เข้ากันก็ตักไปให้งัวกิน
ครับ
แล้วเลยเด้ครับ
อ๋อ นี่นี่ซ้ำเนี่ยบ่ได้ใส่หยังเลยบ่ครับเนี่ย
ซ้ำนี่ครับ บ่ครับ
บ่ได้ใส่หยัง
ท่านอยากดีเอาเกลือบักเม็กเข้านี่เกลือเม็ดนะ
อ๋อ
หวานหวานอย่างน้อย
หวานๆแหน่จักหน่อยนะครับ
ครับ
อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
วิธีเฮ็ดเฮ็ดซ้ำนี่นะครับบ่ได้ยาก
พ่ออะไรครับ
นะครับ เพิ่นว่าเอาอ่าข้าวโพดนะครับข้าวโพดสับนี่นะครับ
อ่าผมเสริมให้ยังสี่ครับ
ครับ
อ่ามีข้าวโพดสับมีข้าวโพดแป้งสับก็ได้
ครับ
ข้าวโพดหวานก็ได้หญ้าเนเปียก็ได้
ครับ อืม
ใส่หลักการเดียวกันเลยครับ
ใส่หลักการเดียว
เอาเปลือกมันล้างมาเต็งแต่ทีนี้โปรตีนมันสิขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เฮามามามาใส่นะครับอย่างข้าวโพดแป้งก็สิหลายกว่าหมู่
ครับ ครับ อืม
หญ้าเนเปียก็ลดลงมาข้าวโพด
ครับ
หวานก็ลดลงมาสินะครับหลักการเดียวกันเลยครับใส่ได้หมดทุกอย่าง
ครับผม แล้วแต่เรามีวัตถุดิบ
แล้วแต่เฮามีวัตถุดิบ
บอกง่ายๆนะครับ
ครับหลักๆมันคือต้องมีเปลือกมันล้าง
ครับ เปลือกมะล่างนี่เราเราใส่หนาบ่ครับ
อ่าอัตราส่วนสองต่อหนึ่งเลยครับก็คือหมายความว่าข้าวโพด
สองต่อหนึ่งเนาะ
หนึ่งสมมติว่าข้าวโพดตันหนึ่ง
ข้าวโพดข้าวโพดสองตันซะมันยังคิดง่าย
อ่าข้าวโพดสองตันเปลือกมันล่างก็ต้องสี่ตัน
ครับ ครับ
เต็งยังไงก็ได้ครับเอามาทับยังไงก็ได้บ่ให้เห็นข้าวโพด
ครับ อ๋อให้ให้เปลือกมะล่างนี่หลายกว่า
แม่ครับ
เปลือกมะล่างหลายกว่า
สองข้าวโพดหนึ่ง
สองต่อข้าวโพดหนึ่งก็หมายถึงว่าอ่าข้าวโพดตันหนึ่งนะครับ
ครับ
เปลือกมะล่างสองตันนะครับเปลือกมะล่างนี่ต้องอยู่ข้างบน
ครับ สองตัน ครับ ครับทับเลย
ทับเลยนะครับ
หลักการของมัน
บัดนี้เฮามีครับผมอ่าบัดนี้เฮามีการอันนี้อีกบ่เฮามีการแบบเอาหยังมาคุมบ่ครับ
บ่
บ่
บ่อ่าโอเคผมเสริมให้เป็นคำถามที่ดีครับพี่น้องเขาถามหลายครับเอาข้าวโพดลงเอามันทับ
ครับ ครับ
ปล่อยเลยครับ แต่ต้องมีหลังคาคุ้มแดดคุ้มฝน
อืม
บ่ต้องคุ้มคันเอาผ้าเต็นท์มาคุ้ม
อ๋อ ครับ
การหมักนี่พอ เกิดการหมักเกิดขึ้นจุลินทรีย์เฮ็ดงานเนี่ยมันจะมีความหอนเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
มันก็จะเป็นอายขึ้น
ครับ
พอไปถืออันผ้าเต็นท์เฮาคันเฮาผ้าเต็นท์มาคุ้มนะ
ครับ ครับ
มันสิกลั่นน้ำเป็นเป็นหยดน้ำอ่าอย่าเป็นไอปุ๊บปิดกันเป็นหยดน้ำหยด
เป็นไออีก ครับ
หยดลงมาถึงตัวนี้
ครับ
สิเฮ็ดอาหารเฮาดำเลยเป็นเชื้อราเด้บัดมันเสียครับ
อ๋อก็หมายถึงว่าเพิ่มน้ำลงไปโดยเฮาที่เฮาบ่รู้ตัว
แม่น เอาเฮาปล่อยไปสิครับอยู่สิล่ะ
อยู่จั่งซี้นะ
เก็บได้เป็นหาหกเดือนนี่สบายเป็นปีก็ได้ครับ
ครับผมอืมวิธีเฮ็ดเพิ่นง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ครับ อ่าแล้ว อ่าตัวที่ผมผสมแล้วนี่ผมสิเตรียมกรอกให้พี่น้องเฮานี่ครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ครับเบิ่งสภาพ
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เป็นข้าวโพดผสมเปลือกมันครับ
อืม
กรอกเป็นถุงเต็มถุงครับเตรียมส่งให้พี่น้องแทนพี่น้องเฮา
เตรียมส่งนะครับ
ครับ
นี่บ่เป็นเป็นจุดหนึ่งบ่ที่ที่เฮ็ดให้ฟาร์มเฮาประประสบความสำเร็จก็คือ อาหารเฮานี่เฮาผลิตหลาย
เอ่ อ เลี้ยงงัวนี่ครับ
ครับ
มันหางัวโรงเรือนนั่นอยู่อันดับสองอันดับสามเลยครับ
ครับ
สำคัญสุดคืออาหารแต่พี่น้องเฮาน่ะผิด
อาหารอืม ครับ
มีเงินซื้องัวมาก่อน
ครับ
ของอยู่ไส
ครับ
จากอาหารอยู่ไสนะครับ
ครับผม
มันเลยผิดครับ
มันเลยผิดเนาะ
เอาต้องอาหารให้เสถียรเอาให้พ่อก่อน
อาหาร อืม
พ่อเรียกซื้อมาสามตัวห้าตัวไปลามตรงๆหนาแรงว่ามีหญ้าก็เดือดร้อนที่ครับบัดนี้
ครับ แม่นแม่นแม่นครับแต่ว่าผมเหลือบไปเห็นตัวนั้นครับเฮาเอาไว้เฮ็ดหยังครับตัวนั้น
หาหญ้าวุ่นวายกันเลย ตัวนี้ป่ะครับ
แม่นแม่นครับ
อ๋ออันนี้เครื่องผสมอาหารคนครับ
อืม
ตัวนี้เราผสมอาหารคนเองอยู่ฟาร์มครับ
ครับผม ได้ยินข่าวว่าเขาใส่วัตถุวัตถุดิบที่ที่ในท้องถิ่นเฮามาเฮ็ดทดแทนการซื้อนี่มันแม่นบ่อาหารคนนี่แหม
แม่นครับ
แม่นนะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งวัตวัตวัตถุดิบหลักๆเฮา
อ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวัตถุดิบครับ
หลักๆเฮาเด้อ
หลักๆเลยครับที่เอาเอาในเอาในพื้นที่นะครับ
นะครับ เอาในพื้นที่นะครับได้ยินข่าวว่าแบบนั้น
นี่พี่น้องเขาเศร้าพี่น้องเข้ากับแกมันมาขาย
อ๋อ
ผู้ละห้าสิบโลผู้ละร้อยโลนี่ครับมันเส้นครับ
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับมันเส้นย่ายเขาซับในบ้านเขาก็มาแกมาขายให้ครับ
อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่มันเส้น อ่า อันนี้ ข้าวโพดนะครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
โพดเลี้ยงสัตว์เท่านี้ละ
นี่
ข้าวโพดเม็ดแตก
ข้าวโพดเม็ดแตกเด้อครับเด้อ
ครับ
นะครับ
อันนั้นห้ำ
ห้ำนะครับ
ห้ำ อ่าอันนี้ปาล์มอ่าเดี๋ยวผมให้เบิ้งครับ
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ วัตถุดิบที่ใส่เฮ็ดอาหารข้นอยู่นี่มัน
นี่ก็อยู่ในพื้นที่ของอุบลเท่านี่แหละครับ
ครับเป็น
กากปาล์ม
ครับเป็นของในวัตถุอืมของที่
จากโล่งหีบครับ ใส่ของสดเลยครับตลอดเวลาเลย
ครับผม
แล้วก็เกลือแบบนี้
ครับ
คุณน้ำตาล
ครับผม
แล้วก็แร่ธาตุจำเป็นอันนี้ผมนำเขามาครับ
ครับ
โฟมิกพวกพี่มิกทั้งหลายนะครับตามสูตร
ครับ ตามสูตรเนาะ
เพราะว่างัวงัวขุนอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
งัวแม่พันธุ์อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
งัวขุนระยะสุดท้ายก็เอาไขมันแทรกอีกอย่างหนึ่ง
ครับผมแต่
อ๋อแล้วก็ผมเสริมตัวนี้ให้ครับ เปลือกมันล่างเนี่ยผมมากองไว้นี่
อ๋อ ครับผม
ให้มันเสด็จหน้าให้มันแห้ง
อื
ยามมาเอาไปทับข้าวโพด
ม
ข้าวโพดเขายังบ่เสียครับ
ครับผม อ่าแห้งๆแบบนี้ก็ได้บ่ครับ
นี่ครับแห้งๆเลยครับนี่
ผมเห็นหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดแบบแบบเปียกก็คือคนละสูตรแม่นบ่
อ๋ออันนั้นเขาสิใส่ยีสต์
ครับผม
เปียกๆมันมาแล้วนะใส่ยีสต์ใส่กากน้ำตาล
แม่นแม่นครับ ครับ
อันนั้นก็อีกสูตรนึงครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้อันนี้คือสูตรลับของเฮาเนาะ
ครับ
นะครับสูตรของเฮาครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เกี่ยวยาเต็มรถนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ ขนาดผมใช้เครื่องดูดขึ้นเลยนะผมยังเหนื่อยผมเดี๋ยวเอาจอดที่นั่น เนี่ยอย่างเงี้ย บ้านเราเขาว่ามาใหม่ๆเขาว่า ทำไมให้ของเน่าๆวัวกินเนี่ยท้องไม่เสียเหรอท้องจะโตเลยทำไมว่าดูเอา
ครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพอจุดที่จุดน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าในฟาร์มเนี่ยน้ำเนี่ยมีบ่หลายจุดนะครับเป็นจังไดครับจุดจุดให้น้ำของเฮา
น้ำนี่งัวสามสิบสี่สิบตัวให้จุดเดียวก็ได้ครับ
ครับผม
เอาสิมีถังอันนี้ถังใหญ่ไปครับ
อ่า
มันใหญ่เกินเอาใส่ถังน้อยๆก็ได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะมันสะดวกต่อการล้างบ่สิ้นเปลืองน้ำนะครับพอย่ำงัวมากินปุ๊บพอน้ำมันบกปุ๊บ
อ่า ครับ
น้ำเขาสิไหลของเขาเอง
อ๋อ
พอน้ำมันเต็ม มันก็หยุดบ่มีการงัวขาดน้ำเขาไปธุระปะปังอยู่ไสก็ได้ครับสามมือสี่มือก็ได้ครับน้ำเขาสิบ่ขาดเลย
อ๋อ ระบบการจัดการนี่คือ
ง่ายเลยครับคือคือในห้องน้ำเฮานั่นแหละครับ
ง่าย ครับผมนะครับ
เท่านั้นแหละครับ
บ่ได้จำเป็นต้องเอาไปตั้งไว้หลายๆบ่ตัวตัวละ
ว้าย ไปสิชนะมานั่งเปิดเทือละโตเทือละโต
อ๋อนี่ครับเป็นว่าการจัดการอุ้ยสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
เต็มกินอ่างัวกินยุบก็เติมเองงัวกินยุบก็เติมเอง
อ่าเติมเองอ่าพอเต็มเขาก็เศร้าไหล
อืมครับผม อ่าครับพ่อใหญ่ครับหลายๆคนนะครับเพิ่นอ่าเลี้ยงกะอย่างกากมันหมักเนาะหญ้าหมักข้าวโพดหมักจังซี่เพิ่นว่าของหมักน่ะมันมีปัญหากับระบบสืบพันธุ์อ่าอยู่คอกเฮานี่เฮาเลี้ยงประจำน่ะมีมีบ่ครับ
อ่าผม ผมอธิบายสิครับ
ครับ
อาหารหมักเนี่ย
ครับ
ที่เข้าใจว่าจะมีปัญหากับระบบสืบพันธุ์ระบบหยังกันบ่ครับ
ครับ
ของผมนี่คันอาหารสดผมบ่ให้กินครับ
อืม
คันว่าหญ้าสดอิหยังสดๆที่ว่ายังเคี้ยวๆผมบ่ให้กินเลยครับ
ครับ
ผมต้องหมักก่อนผมยังสิให้กิน
ครับ
สังเกตจากที่ฟาร์มนะฮะเนี่ยคลองมันผมมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ผม ผมก็บ่มั่นใจนะที่ว่าใส่แป้งหมักนะครับ
ครับ
ที่ฟาร์มผมบ่ได้ใส่เพราะมันอัด
อ๋อที่ว่าใส่ยีสต์ใส่นู่นนี่นั่น
อ่ากากแป้งหมักนะครับที่เป็นสีขาวๆนะครับ
ครับ อ๋อ
อ่าเขาก็จะเอาไปหมักยีสต์อันนั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วครับ
ครับผม
แต่ตัวแป้งอยู่ฟาร์มผมไม่ได้ใส่
อ๋อหมายถึงว่ากากมัน
กากมันตัว
กากมันนะ
กากแป้งนะครับ
กากอ่ากากมันเขาเอิ้นกากมันครับอ่าของเฮาเนี่ยเขาเอิ้นเปลือกมันล้าง
ครับ ของของผมใส่เฉพาะเปลือกมัน
ครับเปลือกมันล้างครับผมเปลือกมันล้าง
ผมตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ครับ
ครับอ๋อแต่ว่าอ่าพ่อใหญ่นะครับเพิ่นว่าของเพิ่นเนี่ยก็คือเพิ่นใส่เป็น เป็นเปลือกล่างนะครับแล้วก็พวกพวกการหมักการอิหยังก็คือของเฮาใส่กับมันดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะ
เปลือก ครับ
ก็บ่มีปัญหา
ครับ ผมอธิบายตอนนี้นึงคืออย่างหญ้าเนี่ยนะครับหญ้าสดๆที่พี่น้องเฮามักเอาไปให้กิน
ครับ ครับ
สมัยสมัยสมัยแต่พ่อแต่แม่มาเนาะ
ครับ
หญ้าเขียวๆอ่อนๆฝ้าวให้งัวกิน มันกินปุ๊บขี้สิเหลว
ครับ อื
ไหลแปดแปดออกอยู่ดาก
ม ครับ
พ่อตอนแรกมาพุ่งสิป่อง
ครับ
ดากนี่เอาหางตีไปที่มาผ
ครับ
ู้ใหญ่ก็โอ้บักหำนี่เลี้ยงงัวได้อ้วนดี
อ่า
มันมันผิดครับ
ครับผม
มันอ้วนย้อนว่ามันมีแก๊ส
อ
พุงมันเลยป่อง
ืม ครับผม
พองลมนะครับ
ครับครับ
พอขี้มันแล้วมันไหลออกอยู่ดากมันหางกับปัดไปปัดมา
ครับ อืม
มันก็เริ่มมองว่ามันอิ่มจนขี้มันไหลนะครับขี้แรกนะครับ
อ๋อเออเออ
พอเศร้ามาจอยครับ มันมีแก๊สมีเทนครับ
<laughs> ครับผม
แต่ของผมนี่ ผมสิบ่ให้กินเลยครับสดผมต้องหมักก่อนทุกตัว
อืม ครับผม
หมัก วัตถุดิบผมทุกอย่างผมต้องหมักหมดครับ
ครับ
ผมการันตียาว่าอร่อยนะครับ แต่ตามที่ประสบการณ์มาบ่มีปัญหาเลยครับ
เรื่องระบบสืบพันธุ์ของเราบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเลยครับ
กินอาหารหมักมาตลอดนี่ล่ะ
ตลอดชีวิตเลยตั้งแต่เกิดเลยครับออกมาก็กินนี่เลยครับน้อยๆแน่ๆกินหมดแล้วครับ
ตั้งแต่ อืมครับผม
มีปัญหา ครับผมอันนี้ผมขอฝากสำหรับพี่น้องเฮ้าที่เลี้ยงควายนะครับเนาะ
ครับผม
อาหารที่ผมเลี้ยงควายเนี่ยผมสิใส่อาหารเดียวกับงัวเลยครับ
อื ม
นี่ครับ
นี่ครับ
มันเป็นง่ายที่สุดเลยครับ
ครับ
เอาใส่ไว้ในอ่างอย่างเสีย
กินนำกันได้แม่นบ่ครับ
ย่างให้อาหารงัวคือให้อาหารควายไปนำกัน
อ๋อ
แล้วก็มีสระหน่วยหนึ่งให้เขาครับ
ครับจำเป็นต้องมีสาล่ะ
มีแต่สระพอละครับหญ้าบ่มีหยังบ่มี
ครับผม
มีแต่ซ้ำนี่แหละครับ
อืม
เนี่ยครับเขาก็กิน นี่ หอดย่ามเขาลงน้ำพอหิวเขาก็ย่างแหละครับ
ครับผม
เขาก็กินอยู่แค่นี้
มาแล้ว
บ่ได้เลี้ยงเลยครับปล่อยเลี้ยงคือไก่นี่ เนี่ยครับอ้วน
<laughs> รู้สึกว่ามันง่ายเนาะอยู่นี่รู้สึกว่าง่ายแรงนะครับในการจัดการ
ครับ เฮ็ด เฮาเฮาเฮามองให้มันง่ายอย่าไปเฮ็ดให้มันยาก
ครับผม
เนี่ยครับอ้วนเลยครับแต่ละตัว
ตัวแต่ละตัวอ้วนนะครับ
ครับ
ตัวแม่ กำลัง กำลังเลี้ยง
ท้องเมื่อไรครับ
อืม
นี่ก็เตรียมท้องสู้ตัวครับ
ดีครับผม ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้อ่าพ่อใหญ่นะครับฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับบางคนที่มือใหม่เฮ็ดฟาร์มแล้วบ่ประสบความสำเร็จนะครับล่ะบางคนก็กำลังเริ่มท้อเนาะราคางัวก็บ่ดีอ่ะ
เนี่ยครับ
ผู้พ่อใหญ่ฝากหยังถึงพี่ถึงน้องบ้างครับ
อย่างที่ผมบอกมาตลอดครับอันดับแรก ให้พี่น้องเข้าให้ความสำคัญเรื่องอาหารก่อนเลยครับ
ครับผม
อาหารแห่งฟรีแห่งถูก
ครับ ครับ
แห่งประหยัดได้หลายที่สุด
ครับ
ผู้นั้นแหละครับสีสนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้ปัญหาที่พี่น้องมันมีก็คือเลี้ยงปล่อยทงเพราะมันบ่อ้วนปั๊บ
ครับ ครับ
ก็ไปหาซื้ออันนั้นซื้อนี่มามันก็เลยกลายเป็น ค่าใช้จ่ายไปเรื่อย
ครับ
แต่การเฮาจัดการอาหารเนี่ยมันเสถียรแล้วราคาถูกเอาในพื้นที่เฮามีจัดการให้ดี
ครับ ครับ
อย่างอื่น ผมว่ามันสิจัดการง่ายครับ
ครับ
พี่น้องเฮาซื้องัวมาก็มาเลี้ยงไปปล่อยทงเสีย
ครับ
จักอาหารอยู่ไสจังเสียพอถึงเวลาแล้วก็แห่งเลี้ยงแห่งจอย
ครับ
พอเขาปีสองก็เริ่มใจท้อปีสามขายถิ่ม ก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้
<laughs> ครับผม
ครับแล้วก็อีกข้อนึงก็คือ แนวทางเฮาสิเลี้ยงไปเฮาโฟกัสไปใด
ครับ
งัวสวยงามผมบ่ได้ติเขาหรอกครับขายได้โตแสนสองแสน
ครับ
อันนั้นคือความ ความพอใจของสองฝ่ายเนาะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยงัวเนี่ย
ครับ
มันจะต้องตายเป็นเนื้อหมด
อื
เฮาต้องเลี้ยงให้เป็นกิโลของเฮาไปอย่างเสียนะครับ
ม ครับผม
อันมันงามก็ซอยไว้ได้เป็นโบนัสไป
ครับ
แต่คันคันมันเป็นกิโลเนี่ยจังได้ บ่ขาดทุนอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็การเลือกสายพันธุ์ลองศึกษาเบิ่งดีๆครับลอง เอ่อตั้งเป้าหมายให้เจ้าของให้ชัดเจนบ่แม่นว่าเลี้ยงตามหมู่เลี้ยงตามกระแสจั่งซั้นก็บ่ไหวเด้ครับ
ครับ
มันสิเฮ็ดให้เราท้อขาดทุนเด้ครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ครับก็
เน้นเรื่องอาหารเลยครับกับการจัดการอันใดง่ายสุดประหยัดสุดแฮ่งถูกแฮ่งดีครับอันนั้นแหละครับเราจั่งชนะมัน
อืม ครับผม
ครับผม
ตัวนี้คือแนวทางเนาะ
แนวทางครับ
แนวทางของอ่าเอราวัณฟาร์มนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาอ่าศึกษาดูงานนำมาได้บ่ครับ
ครับ ยินดีตลอดเวลาเลยครับมายามใดก็ได้ครับ
ครับ ครับเอาพิกัดพิกัด
พิกัดอยู่บ้านตะโอง
ครับ
ตำบลขี้เหล็กอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
มาง่ายๆเนี่ยปักพิกัดมาที่โรงพยาบาลอำเภอน้ำขุ่นเลยครับ
ครับผม
เพราะฟาร์มผมอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณแปดร้อยเมตร
ครับ
มาได้ตลอดเวลาเลยครับมาบ่ถือก็โทรมาถาม
มา อ่าฝากเบอร์โทรบังคับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
แปดห้าสาม
ครับ
สามสามหกหกครับ
ครับอ่าส่องทางโซเชียลมีให้ติดต่อบ่ครับ
เอราวัณฟาร์มใช่ไหมจ๊ะ เฟซบุ๊ก อ่ะเอราวัณฟาร์ม
เอราวัณฟาร์มนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามขอคำปรึกษานะครับ
มาว่างแลกเปลี่ยนความ
แลกเปลี่ยน
คิดกันครับ
อ่าพวกอ่าอาหารมักอาหารมึกมีแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปนำบ่
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนอผู้ใดสนใจ
ครับผู้ใดสนใจมีข้าวโพดแป้งสับ
ครับ
ข้าวโพดแป้งผสมเปลือกมันล่างเรื่องคอนไซเลตนะครับอาหารข้นก็พอมีครับ
ครับ อืม อาหารคนเนาะ
พอมีเดี๋ยวอนาคตอันไกลเนี่ยผมกำลังสั่งเครื่องแพ็คเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเก็บได้หกเดือนเครื่องซีลเลยครับ
ครับเครื่องซีลเนาะ เครื่องซีลสุญญากาศนะครับพ่อแม่พี่
เดี๋ยวถ้ามีผมจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับผมครับก็ฝากติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่นะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับเข้ามาเยี่ยมมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเลี้ยงงัวน้ำเพิ่นนะครับก็รู้สึกว่าได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับโอกาสหน้านะครับผมกับสิพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้ขอบคุณพ่อใหญ่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ดีเลย ครับสวัสดีครับ